สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับคุณตานุนะครับ คุณตานุที่เพิ่นกับ ปล่อยตองวดมาแล้วนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสมาได้ยังตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ยังตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของคุณตานุนะคะงวดที่ผ่านมานี่นนทิยาบ่ได้เอาแนวทางของคุณตามาลงนะคะ เพิ่นก็โทรอยู่หลายสายนะคะเมื่อเลขออกนนทิยาบ่ได้โทรกลับนะคะเพิ่นบอกว่าเขาบนเขาล่างแต่ว่าเขาสองโตนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นได้มา เอ่อ เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะคะเขาสองโตนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นให้ต้องงวดเลยนะคะเลขสามโต เลขสามโตบนแล้วก็เลขสองโตบนนะคะเลขข้างบนเลขสองตัวนี่ให้สองคู่นะคะ ข้างล่างนี่ก็เลขสองตัวล่างก็ให้มาแค่สามคู่สำหรับเลข เลขบน กันหน่อยๆข้างล่างก็หน่อยๆนะคะจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับคุณตานุนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ยพยายามติดต่อไม่ได้เลยงวดที่แล้วอยู่เมื่อวานจะได้
ค่ะ
อืม
มัน <laughs> คลิปมันเยอะคลิปมันเยอะเฉพาะถ่ายทำมาก็เยอะแล้วก็กลัวลงไม่ทันพยายามลงให้เสร็จเที่ยง
โอ้ไม่ เออ
ข้าจะรับของอาจารย์นู้นอาจารย์นี้มาอีกถ้าลงไม่ได้ไม่ได้ลงให้ก็กลัวเสียใจก็เลยไม่กล้ารับค่ะเพราะว่ามันเยอะคลิปเยอะ
เออ
พยายามไล่ลงให้ก่อนเที่ยง
เยอะใช่ไหม อืม เออ โอ้ยโทรมาตั้งหลายหลายครั้งหลายเที่ยวมั้ง
ค่ะแล้วงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนี่เข้ามา
โทรก่อนก่อน เอามาวันที่แล้วก็ทั้งบนทั้งล่างเลยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์ แล้วตัวตัววิ่งมันได้เก้ากับหกไงมาทั้งคู่เลย
อ๋อเข้าบนเข้าล่างแต่เข้าสองตัว
ออกหกเก้าศูนย์ เออ
ตาหนูหนูทำ <laughs> หนูทำเบอร์หายแล้วหนูมันเยอะมันเยอะ
เออ นั่นแหละไอ้เครื่องเก่าเนี่ยพยายามส่งไปตั้งหลายเที่ยวอ่ะแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติด
ตาหนู
ลองดูอันนี้อ้าว
มันเยอะ มันเข้าบนเข้าล่าง
ข้างบนข้างล่างเลยโอ้ แม่นมันนั่นด้วยอ่ะ
มันอั้น
เก้าศูนย์นั่นด้วย
<coughs> แถวบ้านนี้หกศูนย์นะซื้อได้แต่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ มันเป็นเลข
อ่านหมดเลย
อั้นเลขจ่ายครึ่ง
อยู่นี่อ่านหมดเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่านหมดเลย โอ้ตาย เลขออกมาแล้วตัวเก่าๆอ่ะ
ค่ะ
เออวันนี้มันได้แปดกับหนึ่งอ่ะ
วิ่งวิ่งบนใช่ไหมคะตา
วิ่งบนอ่ะบนบน บนแปดกับหนึ่งอ่ะ
วิ่งบน วิ่งแปด
บนแปดกับหนึ่งอ่ะเน้นเน้นหนึ่งนะ
เน้นเลขหนึ่งค่ะ
อ่าเน้นเลขหนึ่ง แล้วจับสามตัวให้
สามตัว
แปดหนึ่งแปด อ่าแปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปด
ใช่สี่ชุด
แล้วเน้นชุดไหนคะ
สี่ชุดพอแล้วว่าจะให้ว่าจะให้สองชุดด้วยซ้ำไปเนี่ยเนี่ย สองตัวก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปดไม่ใช่เลขสามตัวเน้นชุดไหนคะมีแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปด
อ๋อ เอาเอาเน้นไว้แปดหนึ่งแปด
เน้นที่แปดหนึ่งแปด
แล้วก็เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ใช่ เลยสองตัวก็หนึ่งแปด แปดหนึ่ง
หนึ่งแปด
กลับให้เด็ดเสร็จเรียบร้อย
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แล้วก็แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปด
เน้นหนึ่งแปดกับสี่แปดนะ
เน้นหนึ่งแปดกับสี่แปด
อ่า
แล้วมีข้างล่างไหมคะ
แต่บนแค่นั้นนะ
มีข้างล่างไหมคะ
ข้างล่าง ข้างล่างมัน เอาเอาก่อนก็ได้สามชุด ข้างล่างยังคิดไม่ค่อยชัวร์เลยแต่มันจับจับไปดูก่อน ครับ
ข้างล่าง
ข้างล่างเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
จะมาซ้ำหรือเปล่าเจ็ดเก้าก็ยังออก
เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเน้นชุดไหนคะ
เน้นเจ็ดสี่จ้ะ
เจ็ดสี่
เออ
หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วจ้ะ น้อยๆเลยแหละ
จะมีจะมีโค้งสุดท้ายไหมคะคุณตา
ฮะ
โค้งสุดท้ายจะมีอีกไหม
อืม
อ่าเดี๋ยวหนูทวนหนูทวนหนูทวนก่อนนะแนวทางของคุณตานุงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดวิ่ง
อ่า
บนมีแปดกับหนึ่งเน้นที่เลขหนึ่งจับคู่สามตัวบนมีแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเน้นที่หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เอ่อสี่แปดแปดสี่เน้นหนึ่งแปดกับสี่แปด ข้างล่าง ข้างล่างมัน เมื่อกี้คุณตาบอกเลขวิ่งไหม
อืมยังไม่ได้บอก
ข้างล่างมีจับคู่ให้สามชุดมีเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเน้นที่เจ็ดสี่ตรงกันไหมคะ
ตรงจ้ะ
แต่ไม่ได้ให้เลขวิ่งนะหนูกะว่าถ้าเป็นเลขวิ่งน่าจะเป็นเลขเกตใช่ไหมเพราะว่ามีแต่เกตเกตหลักสิบ
อะไรวิ่งยัง ใช่ ใช่ น่าจะเป็นเลขเจ็ดเอาให้เจ็ดนั่นแหละเอาวิ่ง
วิ่งวิ่งล่างวิ่งเจ็ด
ล่าง
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว วันที่แล้วมันศูนย์หก ล่างมาทั้งคู่ข้างบนก็ศูนย์เก้า มาทั้งคู่อีกโอ้แต่มันมาสลับกลับกันแต่จับไว้มันเจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะเวลาตัวที่จับ
อืม
วันก่อนก็ให้ล่างออกบนใช่ไหมหนึ่งหกโอ้เสียดาย
ค่ะ
อืม
สรุปว่า
วันที่แล้วเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยที่แล้วเนี่ยมันอั้นโอ้ อั้นหมดเลยหาง
ค่ะมัน มันตรงเลขอั้นเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไม่ค่อยมีใครซื้อได้มีแต่คนเสียดาย
เก้าเจ็ด
แต่หกศูนย์ศูนย์หกก็พอซื้อได้อยู่
อ๋อ อืม
อ้าวขอบคุณคุณตามากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้
เออ
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของคุณตานุนะคะ
เออขอให้โชคดีจ้าขอโชคดีโชคดีโชคดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะพอไปพี่น้อง เอฟ ซี กับสิริยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณตานุนะคะวันที่ผ่านมานี่นนทิยาบ่ได้เอามาลงจริงๆนะคะแนวทางของคุณตานะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นโทรหลายสายนะคะนนทิยาบ่ได้รับนะคะ แนวทางของเพิ่นเขาบนเขาล่างแต่ว่าเขาสองโตนะคะเพิ่นให้เจ็ดเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ เอ่อไม่ใช่เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะคะ แต่ว่างวดนี้จับตามองดีๆนะคะเลขสามตัวนี้ เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะคะหลักสิบหลักหน่วยตัวเดิมคือหนึ่งแปดนะคะนะคะเป็นแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดเน้นที่แปดหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ สำหรับข้างบนเลขวิ่งเลขแลนมีแปดกับหนึ่งเน้นที่เลขหนึ่งนะคะ นะคะเพิ่นจับคู่ให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสี่สี่แปดเน้นเลขสองตัวเน้นหนึ่งแปดกับสี่แปดนะคะ สำหรับ ข้างล่างให้เลขวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะคะ วิ่งเจ็ดตัวเดียวให้เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเน้นที่เลข เจ็ดสี่นะคะ ข้างบนก็วิ่งแปดกับหนึ่งเน้นที่เลขหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลรัฐบาลไทยนะคะ ค่ะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของคุณตาณุนะคะ ขอให้สู้ขอให้หมานขอให้เฮงๆปังๆค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของคุณตาณุนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณตาณุ เข้าบนล่าง เก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้ว ปล่อยต่องวดงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นไก่มา วิ่งบน แปดกับหนึ่งเน้นที่เลขหนึ่งนะครับจับคู่สามตัวก็มีแปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดนะครับเพิ่นก็เน้นให้แปดหนึ่งแปดกับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สำหรับเลขสองตัวก็เป็น หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดสี่สี่แปด กลับให้ ให้แล้วนะครับ สำหรับเลขล่างมันก็วิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับ จับคู่กันเป็นเจ็ดสี่เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด นะครับ ไปครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางสื่อสารกินแบงของรัฐบาลก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมที่ถ่ายคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ